พบสารเร่งเนื้อแดงในโคขุนไทยที่ส่งออกไปยังประเทศเวียดนามเกินค่ามาตรฐานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เท่า ขณะที่การบริโภคเนื้อวัวในไทยเอง ปีที่แล้วพบตัวเลขการซื้อขายหน้าฟาร์มสูงถึง สี่แสน ตัว ติดตามทั้งหมดใน TheEXIT Highlight ค่ะ สารเร่งเนื้อแดงที่เป็นต้นเหตุให้ประเทศเวียดนามระงับการนำเข้าโคขุนจากประเทศไทยมานานกว่า หนึ่ง เดือน มีชื่อว่าซันบูทามอนนะคะ สารตัวนี้นิยมใช้ในกลุ่มผู้เลี้ยงโคนะคะ ที่ต้องการจะขุนโคให้มีกล้ามเนื้อไร้ไขมันตามความต้องการของตลาดค่ะ แต่ว่ามีผลเสียต่อผู้บริโภคนะคะ ก็คืออาจจะเสี่ยงก่อให้เกิดโรคมะเร็ง หรือว่าหัวใจเต้นผิดปกติค่ะ ทีมข่าวพบว่าซันบูทามอนที่นำมาใช้ส่วนใหญ่เป็นการลักลอบนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ และขายในออนไลน์เรียกกันว่าขนมวัว รวมถึงขายหน้าฟาร์มผ่านพ่อค้าในราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพัน ซึ่งผิดกฎหมายทั้งพรบยาและพรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ค่ะ คุณผู้ชมคะเกษตรกรรายหนึ่งให้ข้อมูลนะคะว่าพ่อค้าคนกลางบางกลุ่มเนี่ยแหละค่ะ ที่ต้องการให้เกษตรกรใช้สารเร่งเนื้อแดง เพราะว่าสามารถขุนโคให้มีน้ำหนักได้เร็วกว่าการขุนแบบปกติ ทีมข่าวตรวจสอบตัวเลขการส่งออกโคไปประเทศเวียดนามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะคะ ของด่านกักกันสัตว์นครพนม และด่านกักกันสัตว์มุกดาหาร สองแห่งรวมกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบ ตัว มูลค่ารวมกว่า สามพัน ล้านบาท ลองมาดูข้อมูลการส่งออกจากกรมปศุสัตว์กันค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ประเทศไทยส่งออกโคไปที่ประเทศลาวมากที่สุดนะคะ คือราว หนึ่งแสนหกพัน ตัว รองลงมาคือเวียดนามประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ตัวค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมาเลเซีย เมียนมา และก็กัมพูชา แต่พอปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย พบว่าการส่งออกโคไปยังประเทศเวียดนาม เพิ่มสูงขึ้นเป็นกว่า เก้าหมื่น ตัวค่ะ ตัวเลขการส่งออกที่ค่อนข้างสูงเนี่ยแหละค่ะ เป็นหนึ่งในปัจจัยที่สมาชิกสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย ตั้งข้อสังเกตว่าอาจทำให้เกษตรกรต้องใช้สารเร่งเนื้อแดงหรือไม่ เรื่องนี้เห็นผลกระทบชัดเจนนะคะ หลังเวียดนามตรวจพบว่าโคขุนมีชีวิตที่ส่งไปจากไทย มีสารเร่งเนื้อแดงเกินค่ามาตรฐานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เท่า และสั่งระงับการนำเข้าในทันที มีการคาดการณ์นะคะว่ามีโคขุนตกค้างไม่สามารถส่งออกได้ราว สามหมื่น ตัว อันนี้เป็นตัวเลขกลมๆจากกลุ่มเกษตรกรนะคะ แต่ส่วนว่าจะตกค้างแล้วจะกระจายไปในประเทศหรือไม่ อันนี้ก็ไม่มีคำตอบนะคะ แต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นกรมปศุสัตว์ก็เดินหน้าปราบปรามอย่างเข้มข้นนะคะ เฉพาะเดือนมกราคมที่ผ่านมาจับและดำเนินคดีไป สี่ ราย ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบวัตถุต้องสงสัย ห้า กระสอบ หนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมท้ายรถในปั๊มน้ำมัน ผลตรวจคือเป็นซันบูทามอน มูลค่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาท สุ่มตรวจฟาร์มเลี้ยงโคขุนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษพบซันบูทามอลในปัสสาวะโคขุนและอาหารเสริมชนิดผง ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะเก็บวัตถุต้องสงสัยจากเจ้าของเพจขายอาหารเสริมโคแม้จะไม่พบซันบูทามอลแต่พบว่าเป็นการผลิตอาหารสัตว์ที่ไม่มีใบอนุญาตผลิต และล่าสุดก็ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีพบซันบูทามอลในตัวอย่างที่ล่อซื้อสารเร่งเนื้อแดงและอาหารโคขุนค่ะการปราบปรามเป็นแค่มาตรการหนึ่งนะคะจากปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยกรมปศุสัตว์ยังต้องเร่งดำเนินการตามข้อเรียกร้องของเวียดนามเพื่อให้สามารถกลับมาส่งออกได้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมายังมีมาตรการสุ่มเก็บตัวอย่างในปัสสาวะโคขุนที่จะส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่เวียดนามนะคะโดยใช้ชุดทดสอบภาคสนามจำนวน สี่สิบเก้า ตัวอย่างจากสองด่านกักกันสัตว์คือสระแก้วและมุกดาหารซึ่งพบว่าผลตรวจทั้งหมดเป็นลบไม่มีสารเร่งเนื้อแดงค่ะและยังมีการตรวจสอบฟาร์มโคเพื่อออกใบรับรองปลอดสารเร่งเนื้อแดงทั่วประเทศไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ฟาร์มค่ะส่วนขั้นตอนการส่งออกหลังจากนี้นะคะในกรณีที่เป็นโคมาจากฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงจะต้องแนบใบรับรองพร้อมใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์ ส่วนที่จุดตรวจสัตว์ระหว่างเส้นทางการเคลื่อนย้ายจะต้องมีการตรวจสุขภาพสัตว์โดยรวมยังไม่พอค่ะเมื่อไปถึงด่านกักกันสัตว์ปลายทางของไทยก็จะต้องตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอีกครั้งมาตรการทั้งหมดนี้รองอธิบดีกรมปศุสัตว์เชื่อมั่นนะคะว่าจะทำให้ไทยสามารถกลับมาส่งออกโคขุนไปยังเวียดนามได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ส่วนมาตรการปราบปรามการจำหน่ายสารเร่งเนื้อแดงในประเทศก็ยังคงจะดำเนินการต่อไปค่ะกลับมาติดตามข้อมูลจากกลุ่มข่าวสืบสวนสอบสวนได้ใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ